สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoScope ของผม วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถยนต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของ Toyota ในปีนี้นั่นคือ 2025 Toyota Crown Sport Z Hybrid SUV หรือที่เรียกสั้นๆว่า Sport Z ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น เมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 รุ่นนี้มาในตัวถังแบบ crossover ที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์สปอร์ตกับความหรูหราระดับพรีเมียมภายใต้ชื่อ Crown ที่เป็นตำนานของ Toyota เป็น SUV ที่ไม่ได้มาเพื่อแค่ขับไปไหนมาไหนเท่านั้นแต่ยังแสดงถึงความโดดเด่นของเทคโนโลยีการออกแบบและวิถีชีวิตอันเหนือระดับอย่างแท้จริง เริ่มกันที่จุดเด่นหลักของ Crown Sport Z รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกแบบคูเป้ SUV ที่ล้ำสมัย ด้วยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวเสริมความพรีเมียม ด้วยประตูแบบไร้กรอบเส้นหลังคาแบบ fastback ที่ดูลาดลงอย่างสง่างาม และระบบขับเคลื่อน4ล้อไฮบริดเพื่อความมั่นคงในทุกสภาพถนนตัวรถสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม TNGA-K ของ Toyota ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและการควบคุมที่ยอดเยี่ยมภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กันด้วยหน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วสำหรับทั้ง Infotainment และหน้าจอผู้ขับระบบไฟเบียนสวยงามเบาะหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบรัด บายอากาศและการตกแต่งด้วยวัสดุระดับไฮเกรดทั่วทั้งห้องโดยสาร ตำแหน่งเบาะที่นั่งมีความสูงกำลังดีช่วยให้การขึ้นลงรถเป็นเรื่องง่าย ทั้งยังให้ความรู้สึกโปร่งโล่งขณะขับขี่ไม่ว่าจะในเมือง หรือทางไกลจุดเด่นอีกอย่างคือการขับขี่ที่มั่นคง และคล่องตัว Crown Sport Z ให้ความรู้สึกเป็น SUV ที่ขับเหมือนรถเก๋งระดับหรูผสานกับพลังของระบบไฮบริดทำให้มีทั้งอัตราเร่งที่ดีและประหยัดน้ำมันยิ่งกว่า SUV ทั่วไป ในขณะที่มีกำลังมากกว่ารถซีดานขนาดกลางจากโตโยต้าเกือบทุกรุ่น ในด้านสมรรถนะ Toyota Crown Sport Z มีให้เลือก 2 ระบบขับเคลื่อนหลักรุ่นแรกคือ Z HEV ที่ใช้ระบบไฮบริด 2.5 ลิตร ให้กำลังรวมประมาณ 183 กิโลวัตต์ หรือราวๆ 249 แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบ eCVT พร้อมขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหลังส่วนอีกรุ่นคือ ZRS Plug-in Hybrid ซึ่งมีกำลังถึง 225 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 306 แรงม้าขับเคลื่อน 4 ล้อแบบเรียลไทม์ และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึง 90 กิโลเมตร ก่อนเข้าสู่โหมดไฮบริดทั้งสองรุ่นให้การตอบสนองที่รวดเร็ว และการเกาะถนนดีเยี่ยมด้วยระบบช่วงล่างแบบ Adaptive A versus ที่ปรับตามการขับขี่ โดยอัตโนมัติจากข้อมูล GSENSOR และระบบนำทาง ด้านความปลอดภัย Crown Sport Z มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งครบครันด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัย เช่นระบบป้องกันการชน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบอ่านป้ายจราจรระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอย หลังและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้มุมมองชัดเจนทุกด้านรวมถึงกระจกแบบ Acoustic Glass ที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบอย่างเหลือเชื่อ และระบบ Navi AI VS ที่ช่วยปรับช่วงล่างล่วงหน้าตามสภาพถนนข้างหน้าเพื่อความนุ่มนวลในการเดินทาง งอ ในด้านความเร็วและอัตราเร่งรุ่น HEV เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียงประมาณ 8.3 วินาที ขณะที่รุ่น ZRS Plug-in Hybrid สามารถทำเวลาได้เร็วถึง 5.9 วินาที ความเร็วสูงสุดของรถทั้งสองรุ่นอยู่ที่ประมาณ 180-200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถ SUV Hybrid Premium อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น รุ่นไฮบริดมาตรฐานทำได้ประมาณ 5.7 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือประมาณ 41 ไมล์ต่อแกลลอน ขณะที่รุ่นไฮบริดเทอร์โบ Hybrid Max จะอยู่ที่ประมาณ 7.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 30 ไมล์ต่อแกลลอน สำหรับรุ่น PHEV ยังสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียว ได้ประมาณ 90 กิโลเมตรก่อนเข้าสู่โหมดไฮบริด ซึ่งเหมาะมากสำหรับการขับขี่ในเมือง และประหยัดค่าน้ำมันในระยะยาว สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดสหรัฐอเมริกา Crown Signia ซึ่งเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงที่สุด เริ่มต้นที่ประมาณ 43,590 ดอลลาร์สำหรับรุ่น XD WD และรุ่น Limited จะอยู่ที่ประมาณ 47,990 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นที่มาพร้อมแพ็กเกจเต็มรูปแบบอาจมีราคาทะลุถึง 52,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ Crown Sport Z ในประเทศญี่ปุ่นมีราคาประมาณ 7,800,000 เยน หรือราวๆ 55,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระดับการตกแต่ง โดยสรุปแล้ว 2025 Toyota Crown Sport Z คือ SUV Hybrid Premium ที่ให้คุณค่ามากกว่าแค่การขับขี่มันคือนิยามใหม่ ของการรวมเอาความหรูหราแบบซีดานความอเนกประสงค์แบบ SUV และความสปอร์ตแบบรถขับสนุกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นการออกแบบอันโดดเด่น เทคโนโลยีระดับไฮเอนด์สมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจ และประสิทธิภาพ การใช้พลังงาน Crown Sport Z พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนยุคใหม่ อย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางครอบครัวหรือคนรักเทคโนโลยี รถคันนี้คือคำตอบ